คณะวารสารศาสตร์ก็เป็นคณะที่เรียนเกี่ยวกับสื่อสารมวลชนใช่ไหมครับ
อืม
และด้วยความเป็นมวลชนอย่างเงี้ยคือเหมือนกับเราต้องเราก็ต้องเข้าถึงคนที่หลากหลายใช่ไหมครับ
ครับ
แต่โดยโดยผมคิดว่าวงการสื่อสารมวลชนในปัจจุบันเนี่ยมันยังยังเข้าเข้าแบบเข้ามวลชนหรือว่าประชาชนยังไม่ค่อยเพียงพอนัก ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราจะปลูกฝังให้ นักสื่อสารที่ดีเข้าไปในวงการเข้าไปในเหมือนกับมีโลกทัศน์ที่มากขึ้นก็คือก็ต้องเริ่มตั้งแต่การเป็นในวัยนักศึกษาเนี่ยครับก็เลยรู้สึกว่าในฐานะที่เราเป็นนักสื่อสารนักเรียนสื่อสารมวลชนคนหนึ่งก็น่าจะ ทำค่ายหรือว่าทำอะไรที่มันสามารถเป็นกับเป็นทางที่ทางทางหนึ่งที่สามารถเข้าถึงคนระดับล่างๆหรือว่าเสียงเล็กๆได้
อืม
ให้มันง่ายขึ้นหรือว่าให้มันได้ทั่วถึงขึ้นนะครับก็เลยคิดว่าน่าจะทำค่ายขึ้นมา กิจกรรมหลักๆของค่ายนี้ก็จะมีห้ากิจกรรมนะครับคือกิจกรรมโครงงานสร้าง กิจกรรมโครงงานสันทนาการ กิจกรรมโครงงานสวัสดิ์ กิจกรรมสร้างสื่อสิ่งพิมพ์ แล้วก็กิจกรรมสร้างสื่อวิดีทัศน์ คนโดยคนเราถึงจะอ่านหนังสือไม่ออกหรือว่าอาจจะอ่านเขียนอะไรไม่ได้ก็ตามแต่ความเข้าใจของความเป็นภาพเข้าใจว่าภาพเนี่ยการกระทำของภายในภาพมันทำให้คนเราเข้าใจได้โดยที่ไม่ต้องรู้หนังสืออะไรเลยซึ่งก็เป็นพอยต์ของการสร้างสื่อวิทยาที่รวบรวมประเพณีต่างๆรวบรวมการกระทำ
อืม
ต้นแบบเช่นวิธีโล้ชิงช้าเงี้ยก็ได้รู้ว่ามันจะควรโล้ยังไงต้องตั้งไม้ยังไงวิธีการขึ้นโครงหรือว่าแม้แต่การโล้จะต้องโล้จากทิศซ้ายทิศขวาแล้วก็โล้ยังไงก็เหมือนกับทำให้เขาเห็นภาพได้ง่ายขึ้น
อืม ครับ
เพราะบางทีตัวหนังสือมันไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ทุกอย่างเท่ากับการเห็นแค่ภาพภาพเดียวเหมือนเขาเขาบอกว่าตัวอักษรนับพันนับพันคำอาจจะอธิบายอะไรไม่ได้เท่ากับภาพภาพเดียวนะครับ
อืม
ในชุมชนอาขานะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามีไม่ใช่ว่าเหมือนกับมีแต่คนอยากจะละทิ้งไม่สนใจเรื่องความเป็นอาขาแล้วแต่ลองดูสิขนาดนักศึกษาอย่างเราเนี่ยที่อยู่ในเมืองยังกลับอยากจะสนใจพิธีกรรมอาขาเลยทำไมคุณน่ะที่เป็นชาวบ้านที่เป็นเจ้าของจริงๆไม่สนใจบ้างอะไรครับเหมือนกับการที่เรามาเหมือนกับแค่แค่เรามาอย่างเงี้ยเราก็กระตุ้นเขาแล้วเขาก็รู้สึกเออดีใจที่นักศึกษาเหมือนกับดีใจนะที่นักศึกษาแต่งชุดอาขาทำให้เขาเห็นความสำคัญของชุดอาขาของตัวเองมากขึ้นนะครับ
อืม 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 อืม
คือแค่เราเข้ามาเนี่ยเขาก็ เราก็พัฒนาเขาได้แล้วส่วนหนึ่งเหมือนกับเป็นการกระตุ้นเขาให้
อืม
สำนึกรักในความเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับไม่ไม่ไปอิงกับกระแสการที่การไหลเข้ามาของวัฒนธรรมในเมืองหรือว่าวัฒนธรรมต่างเมืองอะไรเงี้ยครับ
อืม
ผมคาดหวังว่าคนค่ายจะ มีทัศนคติใหม่ๆกับชาวบ้านมากขึ้น มีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใย คนคนหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นในเมืองเลยมากขึ้น มีความสนใจ มีความใส่ใจเขามากขึ้น เห็นความเป็นคนของชาวบ้านมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่รู้จักชาวบ้านแต่ในโทรทัศน์ ในหนังสือพิมพ์หรือในวิทยุ แต่ได้รู้จักชาวบ้านในสายตาของตัวเอง ได้รู้จักชาวบ้านในประสาทสัมผัสของตัวเองจริงๆว่าแท้จริงแล้วชาวบ้านเขาคิดยังไงอยู่ เพราะว่าสิ่งที่เราเห็นในทั้งในสื่อต่างๆเนี่ย บางทีก็เป็นสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งนั้น แต่การที่เรามาลงณจุดจุดนี้มาลงณพื้นที่ตรงนี้จริงๆ ทำให้เราเห็นความเป็นชาวบ้านจากความเป็นชาวบ้านจริงๆครับ
อืม
ไม่ได้เห็นความเป็นชาวบ้านจากการปรุงแต่งของวงการสื่อสารมวลชน หลายคนที่มาที่เรามองว่าเขาน่าจะไม่น่าจะออกค่ายได้ ไม่น่าจะมาสนใจประชาชนได้ ดูเพราะดูในชีวิตมหาลัยเขาแล้วเนี่ย
อืม
ก็เหมือนกับเป็นคนไม่ได้สนใจในเรื่องของในแง่ของความเป็นประชาชนมากนัก แต่พอเราอะพอเขามาออกค่ายนี้กับเรา พอเราเห็นเขา แล้วก็มีมุมมองที่ต่อเขาเปลี่ยนไป คือนอกจากเขาจะเปลี่ยนมุมมองของเขาเองแล้ว เราก็เปลี่ยนมุมมองต่อเขาด้วย ก็เป็นสิ่งที่เออบางทีการที่เราจะรู้จักคนอื่น มันไม่ได้เกิดจาก การที่เราเห็นอย่างเดียว แต่มันอาจจะมันจะเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมด้วยว่าณสภาพแวดล้อมแบบนี้เขาคิดยังไง สภาพแวดล้อมอีกแบบหนึ่งเขาจะคิดยังไง ก็อาจจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมด้วย